อีต่อง เหมืองปิล็อก ชุมชนนี้จะอยู่กันมานานนะมาทำเหมืองที่หมู่บ้านอีต่องแห่งนี้บนยอด เขาบนดอย เรียกว่าบนดอย เรียก มีโค้งหักศอก เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณ บ่อพัก ของเขื่อนเดิมบ่อพักน้ำ นะปัจจุบันก็ เป็นที่จอดรถ นักท่องเที่ยว โดยรอบครับ คนมาเที่ยวกันมากมาย เยอะมากได้ความคลาสสิก ไฟฟ้าจะมีใช้แค่สี่ทุ่มครับ จากนั้นมาก็ จะดับไฟนะครับ จะอยู่ด้วยความมืด แต่อากาศหนาวเลยครับ เช้าเช้าบรรยากาศดีประมาณภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงรายครับ ก็จะได้มาชมวิถี ของชาวบ้านดั้งเดิมที่นี่ ขึ้นไปบนยอดเขานั้นถัดไปนั้นเป็น เทือกเขาตะนาวศรีครับ ถัดไปก็จะเป็นพม่าแล้วครับ เดินอีกประมาณสองกิโลไม่ถึงชายแดนพม่าครับ อันนี้ขึ้นอีกด้านหนึ่ง ของ ด้านหลังของถนนคนเดินนะครับ กลางคืนก็จะสวยงาม ทีเดียว